พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งต้นหมากแอปเปิลต้นนี้ เป็นดกดก เบิ่งแม โอ้ย สะออนเด้เนาะ อันนี้เขาเจ้าน่าจะปลูกเอาได้นี่ค่ะ เห็นบ่ เขาเจ้าน่าจะปลูกเอา เพราะว่ามันอยู่ในบริเวณอพาร์ตเมนต์เนาะ นี่ แต่ว่าเฮากะสามารถเก็บเอาได้อยู่เนาะ หน่วยหนึ่งสองหน่วยจั่งซี้หั้นนะ ก็เลยว่าถ่ายวิดีโอมาฝากพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นต้นหมากแอปเปิล ตอนนี้เฮากะอยู่ในป่าเห็ดเนาะ ป่าเห็ด ป่าหมากบลูเบอร์รี่ พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮากะกำลังเก็บหมากบลูเบอร์รี่ อึดแท้อึดว่าหมากบลูเบอร์รี่ก็ได้ ได้ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้อง มาตั้งแต่โดนๆ เนี่ย ได้ถังน้อยๆ หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซอกแท้ซอกว่ามันบ่ค่อยมีเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปเก็บต่อ เก็บหมากบลูเบอร์รี่ต่อแล้วเนาะ เดี๋ยวฝนสิตก ต้องเฮ็ดเวลา ตอนนี้เฮาย่างมา เฮามาพ้อเห็ดเนาะ เห็ดหนังไก่พ่อแม่พี่น้อง ป๊าด ขาอวบๆ เลย นี่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันจะแม่นเห็ดหนังไก่แท้บ่เนาะ นี่ แต่ว่าเฮาบ่เอาเนาะ เฮาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง กำลังถีบรถไปแล้วเนาะ พอดีมาเจอเห็ดอยู่แคมทาง พ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยังอันนี้น่ะ งามเอาแท้เอาว่า อยู่แคมทางเลย กำลังว่าจะถีบรถไปแล้วเนาะ ก็เลยว่า เออ กลับมาเบิ่ง มันคือเห็ดอีหยัง มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง